สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มาหับหลาน มาหับหลานอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ มาเรียนบ้านโพนแพง น้านายไปธุระ ก็เลยยายเลยให้แม่มาหับ หวัดดีค่ะ หวัดดี หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนตกอยู่บ่มื้อนี้
ฝนตก
บ่ เอา ปกติเลิกจักโมง
เลิก 4 โมง
4 โมง
4 โมงครึ่ง
บ่
5 โมง
ยายเพิ่งมาไปบอกว่าหันว่า อันไปหาอะตอมแน่ เอา เขาเลิกเบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กำลังซ้อมเพลงคุณธรรมไง
อ๋อ มาหับหลานอยู่บ้านโพนแพง
เจ้าสิหาขอ
บ่ เจ้าหน่อยก็เมือล่ะ มาได้เจ้าหน่อยก็เมือล่ะ เร็วๆ ภาพบรรยากาศโรงเรียนบ้านโพนแพง โรงเรียนเขาเจ้าสอนดี การกีฬาเด่น การกีฬาเด่น การเรียนก็ดีค่ะ สอนดี บรรยากาศดีดี เบิ่งรถพุ้น โรงเรียนบ้านนอกเนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ส่ำนี้ก็ดี โพนแพงนะคะ มันใส่มาโรงเรียนบ่เนี่ย ตอม ไปแล้ว เอากินหยังเดี๋ยวนี้ ไปแล้วค่ะ แค่นี้กันเดี๋ยวเนาะ สิเมือได้ปะเนี่ย